ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา พาท่านผู้ชมมาซ่อมเครื่องซักผ้านะ เอ่อเป็นเครื่องซักผ้าของผมเองแหละนะเป็นแบบสองถังนะมีถังซักกับถังปั่นแห้ง อ่าปัญหามัน อ่าเพิ่งเกิดเมื่อเช้าเนี่ยนะ เอ่อคือถังซักเนี่ย อ่าปกติ นะเดี๋ยวผมให้ผมให้ดูอาการก่อนเลยนะ อ่าถังซัก เนี่ยฮะ มันจะหมุนหมุนไปด้านนี้นะลองดูนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วมันไม่หมุนกลับนะฮะ แต่มีเสียงอืดๆนะแล้วก็จะหมุนไปทางเดียวตลอดนะฮะ ปกติเครื่องซักผ้าที่ที่เป็นปกติเนี่ย มันจะหมุนซ้ายครั้งหนึ่งแล้วก็ขวาครั้งหนึ่ง นะฮะนี่ไอ้นี้หมุนกลับด้านไม่ได้เนี่ย แต่หมุนไปทางเดียวได้ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้คือไม่ปกตินะครับผม จุดที่เราจะต้อง ตรวจตรวจเช็คนะอ่าอันนี้อันนี้อันนี้บาง บางครั้งก็กลับนะแต่ส่วนใหญ่จะไม่กลับนะถ้าไปทาง ถ้าหมุนหมุนซ้ายเนี่ยโอเค แต่หมุนขวา อ่ามันจะไม่ทำงานเห็นไหมฮะอ่าอันนี้อันนี้ทำทันทีปกติแล้ว มันมันมันจะหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำงานนะครับนะอันนี้นี่คือลักษณะของความไม่ปกติ ของเครื่องซักผ้าครับ วิธีที่เราจะตรวจเช็คนะตรวจเช็คนะนี่ลักษณะกลับเลยมันไม่หยุดก่อนนะ มันจะเดิน การตรวจเช็คเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราจะตรวจเช็คที่ ตัวตัวเนี้ย ตัว timer ตัวสวิตช์นะสวิตช์ตัวนี้แหละนะ ว่ามันปกติไหมครับ ครับก่อนก่อนที่เราจะทำการตรวจเช็ค สวิตช์ถังซักนะครับเราต้องตัดไฟก่อนคือถอดปลั๊กออกก่อนนะ เพราะจะเกี่ยวกับเรื่องไฟนะต้องถอดถอดปลั๊กออกก่อนเพื่อไม่ให้ ไฟเข้ามาอยู่ในเครื่องนะครับการทำงานเราก็จะได้ปลอดภัยครับผม ครับตอนนี้ได้ถอดไอ้ชุด timer ออกมาดูด้านหลังแล้วนะ เดี๋ยว ผมจะดูระบบการทำงานของมัน ในการสลับขั้ว การหมุนซ้ายขวานะครับ มันอยู่ที่หน้า contact ตัวในเนี่ยมันจะมี อยู่ชุดหนึ่งที่มันไม่ทำงาน นะเดี๋ยวผมจะถอดไอ้ฝาครอบนี้ออกนะครับผม ครับสรุปแล้วนะ ตัวนี้เสีย timer สวิตช์ timer ถังซักเสียครับ เอ่อต้องเปลี่ยนอ่า ปรากฏว่าเช็คศูนย์แล้ว นะราคา แปดร้อยห้าสิบ ครับผม แปดร้อยห้าสิบ บาท แล้วต้องรอ อย่างน้อย สาม สัปดาห์ สาม อาทิตย์นะ เลยผมก็ cancel ไม่เอาละ เลย มองไม่เห็นเครื่องซักผ้าเก่าของผม ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น คนละรุ่นนะ อ่าคนละรุ่น เอ่อทางนี้ใหญ่กว่า แต่อันนี้ใช้มานานแล้ว แต่มาตรวจเช็คแล้วไอ้สวิตช์ สวิตช์ถังซักยังใช้ได้นะ แต่เครื่องเนี้ยถังมันผุนะถังมันผุหมดแล้ว เอ่อจึงไปซื้อไอ้เครื่องนี้มา แล้วปรากฏว่า ไอ้ถังปั่นแห้งเสีย เพราะนั้นสรุปแล้ว จะย้ายไอ้ชุด timer ของเครื่องเนี้ย เอาไปใส่เครื่องโน้นแทนนะครับ เอ่อ ถ้าสั่งเฉพาะ timer อย่างเดียว ของ ถังโน้นแปดร้อยห้าสิบนะ แล้วไม่เท่าไหร่ ต้องรอสามอาทิตย์นะเกือบเดือนเลย เลยสรุปแล้ว ผมไม่รอนะผมไม่รอ เอาจะเอา จากโน้นมาดัดแปลงใส่นะครับผม ครับ ตอนนี้ผมได้ เอา timer ของเครื่องซักเครื่องโน้นนะครับ เครื่องเก่าเครื่องที่มันเสีย ยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่น ไอ้โน้นรุ่นจัมโบ้ ไอ้โน้นไอ้โน้นรุ่นสิบกิโล อันนี้รุ่น เอ่อเจ็ดกิโลนะ ก็ เล็กกว่าเรา นะแต่เป็นรุ่นใหม่กว่า เอา timer มาใส่ตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้ว นะผม on ไว้เนี่ยผมเปิดไว้ นะเสียงดังไหมฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเสียบ เสียบไฟเข้านะ ครับ เสียบแล้วอ่ะมาดูการทำงาน อ่าลักษณะของการทำงานปกติถ้า timer ปกติเนี่ยมันจะหมุนขวาที แล้วก็หมุนซ้ายที แล้วก็หมุนขวาที แล้วก็หมุนซ้ายทีอย่างนี้นะนี่คือปกตินะแสดงว่า ก่อนหน้านี้ ไอตัว timer ตัวนี้มันเสีย นะ นะจะจะจะไม่จะจะเห็นว่าทำงานปกติสลับกันไปเวลาหมุนแล้วมันจะหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็มันจะสตาร์ทใหม่แล้วก็หมุนกลับด้านหนึ่งนะฮะ คราวนี้ มาดู วิธีไอ้นี่ผ้าสกปรกมาก แล้วมันจะมีเร้งเร้งของผ้าสกปรกน้อยอ่าเดี๋ยวผมจะบิดให้ดูนะมันจะทำงานช้าเอ่อเอ่อเอ่อสั้นนิดนึงอ่ะอันนี้ผม มาเปิด ปุกเอ่อสกปรกน้อยเห็นไหม มันจะเดินแป๊บหนึ่ง นะแล้วก็หมุนอ่าอย่างนี้ นี่คือ เป็นปกติของเครื่องซักผ้าแบบสองถังนะ นะมันจะหมุนสลับกันไปสลับกันมานะซ้ายบ้างขวาบ้างแล้วแต่ว่าเราตั้งเร้งอะไรหรือโปรแกรมอะไรอ่าถ้าเป็นปกติเอ่อถ้าเป็นสกปรกมากมันจะหมุนนานหน่อยอันนี้ผมจะกลับไปปกสกปรกมากนะครับ อ่า เห็นไหมครับหมุนนานหน่อยแต่มันจะหมุนสลับ ขวาทิ้งซ้ายทิ้งขวาทิ้งซ้ายทิ้งนะครับ เอ่อ timer ตัวเนี้ยเป็นของไอ้ไอ้รุ่นรุ่นใหญ่รุ่นจัมโบ้ อายุสิบกว่าปีละนะตัวเนี้ยสิบกว่าปียังไม่เสียเลยแต่นี่ปีเดียว นะรุ่นใหม่นี่ปีเดียวเสียละ timer นะก็ไม่รู้เพราะอะไรโอเคอันนี้ผมทดสอบให้ดูว่ามันโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบนะให้เรียบร้อย ครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเห็นว่า หลังจากเปลี่ยนแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือ ลูกบิดก็ตัวเดิมนะทั้ง เราเปลี่ยนแต่ตัวไอ้ timer switch ของเครื่องซักอย่างเดียวอย่างอื่นใช้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวเดียว เอ่อแปดร้อยห้าสิบบาทอ่าเพราะฉะนั้นอ่าก็มาดูกันว่า ถ้าเครื่องซักผ้าเสียเนี่ย ถ้าเราขายเป็น พวกซาเล้งเนี่ยอย่างเก่งผมว่าไม่ได้ ไม่เกินสองร้อยบาทนะตัวนี้ไม่เกินสองร้อยบาท เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นกรณีอย่างเช่นผมเนี่ยนะ เออถ้าไม่ได้ตัวเนี้ย ผมต้องสั่งไอ้ตัว timer ของตัวเนี้ยมา แปดร้อยห้าสิบบาท แล้วไม่ได้ได้เลยด้วยต้องรอ เกือบเดือนนะ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยผมเห็นคุณค่าของของที่มันเสียแล้วเก็บเอาไว้ อ่าโดยเฉพาะถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันเนี่ย ยังไงมันก็ใส่กันได้นี่ขนาดคนละรุ่นนะครับ อ่าเอามาใส่นี่ได้เหมือนกันทุกประการเลยนะไอ้สวิตช์ทุกอย่างครบหมดเหมือนเดิมทุกประการเปลี่ยนแต่ ไอ้ตัวสวิตช์ข้างในอย่างเดียวนะนี่คือสิ่งหนึ่ง ที่ผม อะไรอ่ะ ประทับใจกับไอ้การที่ไอ้ของเสียแล้วยังไม่ทิ้งนะอ่าเพราะไอ้ไอ้ส่วนไหนที่มันยังดีก็มีแต่เกิดถ้าไอ้เครื่องที่เราใช้อยู่มัน มันเสียส่วนไหนเราก็ไปดูไอ้ไอ้ส่วนที่ยังดีอยู่เอามาใส่แทนนะฮะก็ก็ทำให้เป็นการเพิ่มมูลค่ากับของที่เรา จะทิ้งแล้วนะครับผมอ่าอันนี้เป็นอภินันทนาการจากช่างจรัญแอร์นะครับ อ่าช่างจรัญแอร์นี่โด่งดังมากสมัยก่อนอ่า อ่าตอนนี้หันมาทำการเกษตรซะแล้วอ่ามาทำการเกษตร แบบใหม่นะทำปุ๋ยใช้เองซะแล้ว <laughs> โอเคอันนี้อ่าเป็นคลิปที่เผยแพร่ให้ เพื่อนสมาชิกหรือท่านผู้ชมที่เป็น ติดตามทางช่องผมอยู่นะช่องรวมพลคนเกษตรยุคใหม่ให้ได้ชมนะครับอะไรที่พอมีความรู้แล้ว ซ่อมอะไรผมก็จะซ่อมแล้วก็จะลง คลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะก็จะได้ เป็นความรู้ที่สามารถที่จะเอามาใช้ในบ้านเราได้ก็คือเราอยู่เนี่ยไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ยทุกบ้านมันต้องมีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรา ซ่อมแก้ไขเองได้เล็กๆน้อยๆโอเคนะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปให้ช่างซ่อมแล้วเสียเวลาด้วยถ้าไปให้ช่างซ่อมเนี่ยต้องยกไปยกมานะ นี่ผมใช้เวลา ประมาณไม่ไม่เกินชั่วโมงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะทั้งหาอะไรด้วยอะไรด้วยไม่เกินชั่วโมงเสร็จแล้วนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นว่า มีของเสียอยู่ในบ้านอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งขาย นะถ้าขายไปก็ไม่กี่ตังค์นะแต่ ดูเคสของผม ถ้าผมไม่ได้ตรงนี้ ผมต้องรออะไรเกือบเดือนในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทครับผม ครับ ขอบคุณทุกท่าน ท่านผู้ชมที่ได้ติดตาม จนจบคลิปนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อได้ชมคลิปดีๆ ที่จะลงต่อๆไปนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอีกทางหนึ่งด้วยครับ สวัสดีครับผม